สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Line Idle Rangers อีกเช่นเคยนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราได้มาถึง stage 548 แล้วครับผมนี่ ซึ่งพลังตอนนี้ของผมอยู่ที่ประมาณ 245,000 เท่านั้นเอง หลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยใส่มาได้ไงวะเนี่ย ฟรีหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่ฟรีครับ ผม นิดหน่อย ผมซื้อแพ็ควิจัยอัตโนมัติมา แต่ว่าแค่อย่างเดียวนะ ซึ่งเราก็จะให้มัน run ไปเรื่อยๆ คือผมว่ามันค่อนข้างที่จะมีผลนะ เพราะว่า เจ้า buff เนี้ยมันช่วยได้เยอะเลย ก็คือเราก็แค่เปิดเกมแล้วก็ให้มัน auto ไว้ แต่คือผมเติมแค่นี้นะ แพ็คอื่นไม่ได้เติมเลย เดี๋ยวให้ดู เผื่อไม่เชื่อกัน อุ้ยเน็ตไม่ดี นี่เราก็ให้ดูเลยเห็นปะนี่ผมไม่ได้เติมเลยนะแพ็คอื่นอะแพ็คกระป๋อง แพ็ค ruby อะไรเนี่ย ต่างๆเนี่ยผมไม่ได้เติมเลยนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูทีมคร่าวๆแล้วกันเผื่อใครที่จะแบบว่าพลังประมาณนี้แล้วแบบยังไต่ขึ้นมาไม่ถึงนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูเป็น step ไป อย่างแรกเลยก็คือเรามาดูทีมก่อน นี่ทีมผมจะประมาณนี้ ซึ่งไอ ตัว SS ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะอัพทิ้งไว้เพราะว่าผมเนี่ยจะเอาค่าความชำนาญซะส่วนใหญ่ เพื่อที่จะเอามาอัพ status ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกพลังโจมตี critical เลือด หรือว่าความเร็วโจมตีต่างๆเนี่ยผมจะมาอัพไว้ ซึ่ง มันจะมีระหว่างเหรียญธรรมดากับเหรียญพรีเมียม ซึ่งไอ้เจ้าเหรียญพรีเมียมเนี่ยเราจะต้องเลื่อนขั้น Ranger ตัวใดก็ได้ให้ถึง ก็คือเราต้องเลื่อนขั้นหนึ่งครั้ง แล้วหลังจากที่เราอัพเลเวล Ranger เนี่ยพ้น 100 ไปเนี่ย เราจะได้เป็นเจ้าเหรียญพรีเมียมนี่มันก็จะมีช่อง status เพิ่มเติมให้เราอัพนะครับผม ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยผมก็อัพมาแล้ว ไอตัวที่ผมเลื่อนขั้นเนี่ยผมก็จะอัพไว้บ้างบางตัว แต่ว่าผมจะอัพ SS ก่อนเพราะว่าผมจะเอาโบนัสถือครองด้วย แล้วก็เอา status เพิ่มเติม เนี่ยซึ่งหลักๆผมก็จะใช้ประมาณ 3 ตัวเนี่ย มันก็จะมี คาร่าแม่มดไฟเอาไว้เผา เนี่ยเผา 5%แล้วก็คิด damage จากเปอร์เซ็นต์ HP ของบอสนะครับ แรงตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น meta เผาสำหรับสายฟรีแล้วกันสายที่แบบงบไม่เยอะ หรือว่าดวงไม่มีเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยเล่นได้แทนเซลลี่เป็ดไฟหรือว่าแทนมูนดักฮีโร่ก็ได้ เผาเหมือนกัน แล้วก็ตัวแท้งที่ผมใช้ณปัจจุบันตอนนี้แล้วก็แบบรู้สึกว่าคุ้มค่าที่สุดก็คือเซลลี่กล่องของขวัญนั่นเองครับผมเป็นเจ้าตัวล่าสุดที่มันเพิ่งมาเนี่ยแหละ เพราะว่ามันมี passive อมตะ เลือดต่ำกว่า 40 เนี่ย มันก็จะ เลือดมันก็จะไม่ลดต่ำกว่า1แต่ว่าได้ข่าวเหมือนกันว่าไม่แน่ใจว่า patch หน้าเนี่ยเขาจะ buff หรือว่าเขาจะ nerf นะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เรื่องข้อมูลอย่างเงี้ยผมอาจจะยังไม่ชัวร์นะ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปอ่านข้อมูลตรงไหนกันมา แต่ว่าตัวนี้แหละค่อนข้างดี ระหว่างบาบูกับเซลลี่ทุกคนก็ลองพิจารณาดูว่า คุณเนี่ยมีตัวไหนแล้วหรือว่าแบบปั้นตัวไหนมาแล้วเนี่ยสมมติว่าผมเนี่ยได้เซลลี่มา2ตัวแล้วผมก็เลยปลดขั้นแล้วมันก็เลยได้ passive มาอมตะ5วิ แต่ว่าบาบูเนี่ยผมเพิ่งได้จากการ login ฟรีประมาณ14วันมั้ง2อาทิตย์ ก็เพิ่งจะปลด passive ได้เหมือนกัน แต่ผมรู้สึกว่าบาบูเนี่ยมันหลบค่อนข้างยากในด่านหลังๆ คือถามว่ามันหลบได้ไหมมันก็หลบได้แต่ว่ามันต้องพึ่งดวง ซึ่งมันอาจจะหลบได้ไม่หมดทุกตาอะไรเงี้ยคือบางทีบอสมันก็ตีแรง ไม่แรงก็เร็วอยู่2อย่างบางทีมันหลบไม่ทันก็ตายแต่ว่าเซลลี่เนี่ย คือมันจะแพ้ทางแค่พวกบอสที่ตีทีเดียวตายมากกว่าแต่ว่าอย่างถ้าแบบ บอสทั่วไปที่แบบตีไม่แรงตีแบบตีเร็วแต่ว่าตีไม่แรงเนี่ยมันก็โดนได้เรื่อยๆแล้วมันก็ชัวร์ได้เลยว่ามันยืนต่อได้5วิซึ่งโกงโคตรโกงครับตัวนี้ หามาปั้นคุ้มค่าแน่นอน แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ meta support ของเราเจสสิก้านั่นเองครับผม ซึ่งมันจะมีทั้ง skill ที่ปล่อยลำแสงมีโอกาส stun 50% มอบโล่ 45% ของพลังชีวิตของเพื่อน แล้วก็รวมไปถึงถ้าตัวเองมีโล่เนี่ยก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเองด้วย 20 แล้วก็ตีเร็วขึ้นอีก 10% เนี่ยผมใช้ประมาณนี้แหละก็ไต่มาถึง 500 ได้ แต่ว่า 600เนี่ยอาจต้องใช้เวลาหน่อยคือเราก็ไม่ได้เติมเยอะเนาะเราแบบ ถูๆไถๆไปอะถ้าใครไม่มีกำลังทรัพย์จริงๆใช้ทีมตามนี้ก็ได้นะแต่ว่าอาจจะต้องขยันดูโฆษณาหน่อย แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นคู่หูก็ เดิมๆเลยเพราะว่าเรา stage เรายัง500เองเนาะมันยังไม่ปลด5ดาว เราก็ใช้ตามนี้ไปก่อนซึ่งคู่หูที่สมดุลที่สุดเนี่ยผมแนะนำว่าให้เป็นตัวระยะใกล้2ตัวแล้วก็ตีไกล1ไอเซตเนี่ยผมใช้มาประมาณ100 stage แหละ100กว่า200เงี้ยใช้ได้ยาวๆเลยแต่ว่าบางด่านเนี่ยอย่างเช่นถ้าเป็นบอสด่านที่เป็นบอสที่ตีทีเดียวตายเนี่ยผมแนะนำว่าให้เอาตีไกล3ตัวไปเลยนะ สมมุติว่าผมเจอบอสปลาหอกเนี่ยผมจะจัดอย่างนี้เลยเนี่ยปะตีไกล2ตีไกล3แต่ว่า ไอ้4ดาวเนี่ยมันมีตีไกลแค่2ตัวผมก็เลยเอาไอ้3ดาวไปด้วยหิ้วไป เพราะว่า4ดาวเนี่ยมันส่วนใหญ่เป็นตัวตีใกล้หมดเลย เนี่ยถ้าเจอบอสตีทีเดียวตายเนี่ยเซตเนี่ยได้แต่ว่าถ้าเป็นแบบด่านทั่วไปบอสตีไม่แรงเนี่ยเซตเนี่ยดีสุดสมดุลสุดๆ damage ไม่ขาดไม่เกินแล้วก็มีตัวแทงด้วย ต่อมาก็เป็นทักษะของเรานั่นเอง ซึ่ง ตามนี้เลยแรงมากลูกบอล เห็นปะ11วิ cooldown แต่ว่า damage 745% โคตรเยอะ คือถ้าไปเทียบกับ skill แบบสัก3ดาวอะที่แบบเวลยังไม่ได้เยอะมากไงมันก็ อาจจะใกล้เคียงเพราะว่าเวลมันก็ต่างด้วยแหละแต่ว่า ไอ้พวกเนี้ยปั้นง่ายเพราะว่าเวลาเราสุ่มทักษะหรือว่าอัญเชิญทักษะเนี่ยไอ้พวกนี้จะออกบ่อย ซึ่งเราสามารถใช้พวกเนี้ยได้ก่อนเลยเพราะว่าเจ้า2ดาวหรือว่า3ดาวเนี่ยกว่ามันจะออกให้เราเนี่ยจนเวลตันนะยากเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ skill พวกเนี้ยแรงเห็นไหม11วิ 745% ท่านผู้ชมโคตรเยอะแล้วก็อะไรหมูป่า หมูป่า 5 ตัวพุ่งโจมตี สร้างความเสียหาย 78% แต่ว่าไอ้เจ้า 5 ตัวเนี้ยมันไม่ได้คิด damage ทั้งหมดของ 5 ตัวนะ มันคิด damage ตัวละ 78% เท่ากับว่าก็เนี่ยครับเอาเปอร์เซ็นต์เนี่ยไปคูณ 5 ตัวนั่นแหละ มันก็จะทำ damage ประมาณนั้น ซึ่งมันเป็น damage หมู่ด้วยส่วนใหญ่ มันทำให้ศัตรูทุกตัวเนี่ยโดน ทั้งบอสทั้งลูกน้องเนี่ย คือบางด่านเนี่ยบอสมันจะยืนลึกหน่อย บาง skill เนี่ยจะไม่โดนอย่าง skill ที่เป็นแบบเนี่ยลงในพื้นที่เนี่ยบาง skill เนี่ยมันจะไม่โดน แต่ว่าถ้าเป็น skill ในด้านหน้าเนี่ยโดนทุกตัวหลบไม่ได้ แล้วก็ป้อมปืน ก็ใช้ได้ cooldown 8.5 วิ damage 385%มันจะคล้ายๆกับไออัญเชิญพืชนี่ บัว ผมเรียกมันพืชต้นไม้ อันนี้มัน 9.5 วิใช่ไหม อัญเชิญมาประมาณ 4 วิอะ damage 313 ก็ไม่ต่างกันมาก แต่ว่าอันนี้รู้สึกว่ามันจะนานกว่าปะ ไม่รู้ด้วยว่าเท่าไหร่ แต่ว่าแรงแล้วก็ไวด้วย cooldown แล้วก็อันสุดท้ายก็คือหนามน้ำแข็งนี่ อันนี้คือก็ไฮไลท์เหมือนกัน เหมือนหมูป่าเลย ก็คือทำ damage ด้านหน้า แต่ว่าอันนี้คือออกมาตัวเดียว แล้วก็ damage 737%โคตรแรงท่านผู้ชม คือแบบไอ้สอง skill นี่คือโคตรแรงอ่ะ ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ นี่ หนามกับลูกบอลเนี่ยสองอันนี้คือแรงมาก พกไปเลยนะ จริงๆเนี่ยพกตามผมได้เลยเพราะว่ามันอัพง่าย จริงๆ มันหาง่ายมากตัวสุ่มแป๊บเดียวก็ออก แล้วก็สุดท้ายก็คือเรือรบ เรือรบนี่คือเซลลี่เอเลย เพราะว่าหนึ่งเลยคือมันมี passive ที่เพิ่มพลังชีวิตของฝั่งเราทั้งหมดเลย ทั้งคู่หูทั้ง ranger ทำให้เลือดฝั่งเราเนี่ยเยอะมากๆ แล้วก็ skill จรวดเนี่ยโคตรแรงเห็นไหม มันประมาณกี่วิเอง มัน12วิ เพราะว่าผมอัพมาแล้วเนี่ยผมอัพเวลารอเนี่ย max แล้ว แต่ว่าตอนนี้กำลังอัพความเสียหายเพิ่ม ก็ใช้ได้นะ คือมันแรงมากเลยอะ650%ต่อ 12 วิ ถ้าเทียบกับไอ้ที่เป็นเรือ S เนี่ย มันทำอะไร มันได้แค่ buff critical แล้วก็ อะไรอะเพิ่มความเร็ว 1% 2.5 วิ ต่อให้เราอัพก็ไม่เก่งมาก แนะนำว่าอย่าใช้นะเรือเนี้ย ใช้เจ้า A ดีกว่า ส่วน SS ผมได้มาแล้ว แต่ก็ ยังไม่ได้ลองเหมือนกัน ผมไม่แน่ใจ ผมไม่ค่อยชอบ passive มันเท่าไหร่ เพราะว่ามันได้แค่แม่นยำ ถ้าเทียบกับ เรือ A ผมว่าเรือ A คุ้มกว่า แต่ว่าไอ้ skill อุกกาบาตเนี่ยค่อนข้างได้อยู่ เพราะว่ามันเผาได้ด้วย แต่ว่ามันก็ไม่ได้แรงมาก คือมันเผาแค่ 1.5 ไอ้คาร่าที่เป็นระดับ S อ่ะ มันเผาตั้ง 5%ทุกคน เผาแรงกว่าอีก เพราะฉะนั้นใช้เรือ A ดีกว่า passive ดีสุด จรวดก็แรงด้วย เนี่ยใช้นี้แหละ แล้วก็อัพไปเลย คือต่อให้เราจะอัพลำไหนก็ตามแต่ สมมติว่าเราไม่ได้ใช้ลำนี้ใช่ไหม แต่ว่าเราอัพลำเนี้ย แล้วเวลาเราย้ายไปเล่นลำเนี้ย ในเจ้า status เนี่ยมันก็จะตามมาด้วยนะ เพราะว่าเรามีเอฟเฟกต์ถือครอง เห็นปะคุณดูพลังนะ เรือ A มัน 23 หมื่นใช่ไหม20,000อ่ะประมาณ20,000อันนี้มัน 22.7 A ใช่ไหมประมาณ22,000นี่ขนาดผมไม่ได้อัพเลยนะ พลังใกล้กันแล้ว ทุกลำเลย เพราะว่าไอ้เจ้าเรือเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์การถือครองที่รวมกันทั้งหมด เราจะอัพเรือลำไหนก็แล้วแต่เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเล่นลำไหน พลังมันจะห่างกันไม่กี่พันเท่านั้น ได้หมด แล้วก็ห้องทดลองสมบัติก็คงไม่มีอะไร เพราะว่ามันให้เราสุ่มอยู่แล้ว เราก็ใส่ไปอันที่มันสูงๆอัพไปก่อน การ์ดความสามารถเซตนี้เลย นี่การ์ดมูลมันเพิ่มพลังชีวิตทั้งทีม หามาครับ ดีมาก มันทำให้ทีมเราถึกขึ้น การ์ดเต่าอันนี้เพิ่มพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ตามจำนวนคู่หูที่เรามี ยิ่งเรามีเยอะเนี่ย มันก็จะยิ่งบวกเปอร์เซ็นต์เยอะ การ์ดนี้ก็แรงครับ ใช้ได้ แล้วก็การ์ด ป้องกัน ตอนแรกเนี่ยผมใช้การ์ดกบนะ ก่อนที่เราจะใช้การ์ดโล่เนี่ย ตอนแรกผมใช้การ์ดกบก่อน เพราะว่ามันได้พลังโจมตี Ranger มันบวกเยอะมากอ่ะ มันประมาณ ถ้าเป็นการ์ด4มันไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะ มันขั้นต่ำน่าจะ4หรือ5%นี่แหละ แต่ว่าตอนแรกผมขึ้นมาเป็นคลาส B แล้ว มันก็เลยแบบ status มันก็เลยสูงหน่อย ก็แรง แต่ว่าผมรู้สึกว่าหลังๆเนี่ย damage แม่งไม่ไหววะ ก็เลยคิดว่าเออเอาโล่มาสักหน่อย พลังป้องกันมันอาจจะไม่ได้หวือหวามาก แต่ก็มันทำให้ทีมเราถึกขึ้น แล้วก็โดน damage น้อยลง ก็เลยใส่มา แล้วก็ นี่การนี้ก็ทีเด็ดเลย เพิ่มพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ก็คือทั้งทีม ไม่ว่าจะเป็นคู่หูเป็น Ranger แต่ไม่รู้ว่าเรือรบเนี่ยรวมไหมไม่แน่ใจ แต่ว่าแรงมากการนี้ใส่มาแล้วพลังโคตรเยอะ ต่อไปก็เป็นศักยภาพ อันนี้ค่อนข้าง จะละเอียดไหมก็ไม่ละเอียดหรอก เพราะว่า คือถ้าเป็นแต่ก่อนอะผมจะแนะนำให้ใช้สีม่วงใช่ไหมเพราะว่ามันได้หลบหลีก 20% แต่ว่าคราวนี้ผมรู้สึกว่า status ดาวเรามันน้อยไป ผมเลยแนะนำว่า ไม่ต้องสนสีแล้วเราเอา status ก่อนเนี่ย เราหา 6 ดาวหรือ 7 ดาวให้ได้ก่อน วิธีการก็คือเนี่ยเรากดเปลี่ยนอัตโนมัติใช่ไหม มันจะสุ่มอัตโนมัติให้เราจนกว่ามันจะเจอ 6 หรือ 7 ดาว ก็คือมันจะกดเองแบบ auto เลยมันจะแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วเราก็พอเราได้ 6 ดาวเนี่ยมันไอเจ้าเกมเนี่ยมันจะหยุดให้เราเอง แล้วเราก็ดูว่าได้ status ไหน ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ถูกใจหรือว่ามันแบบ status มันกากไปจะเปลี่ยนก็ได้ แต่ผมรู้สึกว่าใช้ไปก่อน 6 ดาว 7 ดาวอะไรก็ได้เนี่ย พลังโจมตี unit 7% critical 2%พลังโจมตีคู่หูเนี่ยใช้ไปก่อนพวกเนี้ยสีอะไรก็ได้ แต่ว่าผมมาบังเอิญได้สีฟ้ามารวดเดียวมันก็เลยแบบมีโบนัสนิดหน่อยก็คือพลังชีวิต กับป้องกันเนี่ยบวกขึ้นมาเพิ่ม แต่ถามว่ามันจำเป็นไหมก็จริงๆ ถ้าได้สีเดียวกันมาด้วยก็ดี แต่ว่ามันยากไง อันนี้ผมแค่แบบบังเอิญเฉยๆแหละ มันก็เลยได้6ดาว7ดาวมาที่มันเป็นสีเดียวกัน ก็ใช้ไป6ดาว7ดาว แต่ว่าต้องเป็น6ดาวกับ7ดาวนะ ถ้าต่ำกว่านี้มันจะ status มันจะน้อย แล้วก็อะไรกัน มีไหมที่ต้องแนะนำ อัญเชิญหรอก็อัญเชิญเลยเนี่ย แต่ว่าผมยังไม่ได้ดูไงวันนี้ไม่ว่างเลย ก็เลยไม่ได้ดูโฆษณาเลย ก็พยายามเก็บให้ได้ทุกรายละเอียดนะ เพราะว่าพลังเรามันจะขึ้นเยอะมาก จริงๆ ถ้าแบบเพชรเหลือหรือว่าแบบไม่รู้จะมีตัวอะไรปั้นอย่างเงี้ยผมแนะนำว่าให้เอามาสุ่มการ์ดนะ เพราะว่าการ์ดพลังมันเยอะ ซึ่งบางคนอะมองข้ามตรงนี้ไปเยอะมาก การ์ดเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยได้ status เพิ่มขึ้นเยอะมาก เพราะว่ามันได้ทั้งเอฟเฟกต์ถือครองแล้วก็ได้เอฟเฟกต์ไอ้เจ้าตัวการ์ดนั้นต่างหากด้วย ซึ่งถ้าแบบไม่มีตัวจะสุ่มหรือว่าไม่รู้จะ สุ่มตัวอะไรแล้วก็มาสุ่มการ์ดก็ได้นะ ผมก็สุ่มไปเยอะอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มดองแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมีอัปเดตใหม่มา เพราะว่าผม หมดไปกับไอ้เจ้าเซลลี่แล้วเนี่ย ผมสุ่มไอ้เซลลี่มาเนี่ย2ตัวเนี่ยหมดไป30,000เลยมั้งเป๊ะๆเลย ได้มาปลดล็อกตัวหนึ่งก็โอเคพอใจแล้ว ก็เนี่ยประมาณนี้ครับ พลัง 24,000 ขึ้น stage 500จะ 550 แล้ว ตอนนี้ติดอยู่ แต่ว่า บอสมันถึกก็เลยยังไม่ได้ แต่คาดว่า ไม่พรุ่งนี้ก็อีก2วันน่ะน่าจะจบได้แหละ น่าจะขึ้น 550 ถึง 560 แต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมทำไกด์ลงเพจ Facebook อีกทีแล้วกัน ก็ไหนๆก็พูดถึงเพจแล้วก็ ฝากไปกด follow กดไลค์ช่องเพจด้วยนะครับผม ตอนนี้เรามีเพจ Facebook ด้วย เราก็จะสอนเกี่ยวกับ การเล่นการจัดทีมง่ายๆทำไกด์นะครับ เป็นแนวทางให้กับผู้เล่นที่มาใหม่ หรือว่าคนที่ไม่มีแนวทางในการเล่นว่าแบบจัดทีมยังไงดี ใช้ทักษะอันไหนดี ตัวนี้ควรสุ่มไหมหรือไม่ควร เราจะแนะนำไว้ในเพจหมดเลยนะครับผม โอเคก็ ฝากไว้ก่อนแค่นี้ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ